เจ้าของร้านสุดทนเปิดภาพแฉยับจับโป๊ะครอบครัวแสบแอบใส่แมลงสาบในจานอาหารหวังกินฟรีไม่จ่ายเงินข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลค่ะเมื่อร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองกัวดาลาฮาราประเทศเม็กซิโกได้โพสต์เดือดนะคะไม่พอใจลูกค้าค่ะที่ยัดแมลงสาบใส่ในจานอาหารหวังเนียนกินฟรีทางร้านจึงงัดหลักฐานพร้อมแจ้งชัดนะคะเราให้ความสำคัญกับความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งร้านอื่นแห่คอมเมนต์โดนกันทั่วหน้าค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะลูกค้ามาเป็นครอบครัวสี่คนสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะคิดเป็นเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่พอถึงเวลาจ่ายเงินลูกค้ากลับแจ้งพนักงานด้วยความโกรธและไม่พอใจอย่างมากว่าเจอแมลงสาบอยู่ในอาหารที่พวกเขาสั่งค่ะแม้พนักงานจะรู้สึกเอะใจนิดนึงแต่ทางเจ้าของร้านก็ยอมไม่คิดเงินค่าอาหารของพวกเขานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเนื่องจากพนักงานทราบดีว่าทางร้านใส่ใจคำนึงถึงความสะอาดอย่างมากจึงรีบตรวจสอบภาพดังกล่าวจากกล้องวงจรปิดทันทีและเห็นว่าลูกค้าตั้งใจเอาแมลงสาบวางไว้ในจานอาหารเองจากนั้นทางร้านจึงอัปโหลดคลิปดังกล่าวลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับร้านอาหารเตือนภัยมิจฉาชีพในคราบของลูกค้าโดยภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นลูกค้าหญิงที่นั่งหัวโต๊ะกำลังหยิบกล่องขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋าและเทของที่อยู่ในกล่องนั้นลงบนจานอาหารปรากฏว่าแมลงสาบข้างในไม่ยอมออกจากกล่องเธอจึงใช้ช้อนส้อมหยิบมันขึ้นมาและพยายามดันแมลงสาบลงไปในจานและก็แกล้งทำเป็นไม่พอใจก่อนเนียนไม่ยอมจ่ายเงินนะคะทั้งนี้คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตอย่างกว้างขวางโดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาเล่าว่าครอบครัวนี้เคยสร้างวีรกรรมแสบลักษณะนี้ไปทั่วโดยร้านอาหารในเมืองกัวดาลาฮาราโดนกลลวงแบบนี้หลายแห่งเลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ